โอเค พร้อมนะคะเดี๋ยวถามทีละคู่ก่อนนะอ่ะบูมจ๋ารู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอป OishiClub
โอ้โห
ไม่ใช่เขาบอก
รู้สึกดีมากครับผมที่ได้มาเข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักแอปดีๆอย่าง OishiClub ครับผมเพราะว่าอูเป็นคนแบบ ชอบคุยกับ AI อูว่าอูน่าจะเข้าไปคุยกับน้องแมวเนโกะได้แล้วก็เข้าไปเล่นเกมกับน้องแมวได้ด้วยครับ
ใช่แล้วส่วนบูก็คงจะได้ใช้น้องเหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทักอูไปอูไม่ตอบเลยครับ
สาบาน
มีคนหน่อยใจ
เดี๋ยวอูเปิดแชทให้ดูดีกว่าครับผม
เฮ้ยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เรามัวแต่เล่นแอป OishiClub ใช่ไหม
ใช่เขาเลยไม่ได้ตอบเรา
นั่นน่ะเส
พอจะให้อภัยได้ไหมคะถ้าอย่างนี้
ให้อภัยได้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วย
ต้อง
เล่นเยอะ
ให้สักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมเล่นเยอะเล่นเยอะอย่างนี้ชอบ feature ไหนคะ
โห
feature ไหนที่สุด
มีหลาย feature นะให้เลือกเลยคือสามารถแบบเข้าไปเลือกสะสมเหรียญก็ได้ด้วย พิเศษสุดๆเลยตอนนี้ต้องเพราะเมื่อกี้คือมีคนผู้โชคดีอ่ะได้เหรียญเยอะมากคือเราอิจฉามากคือเราอยากได้เหรียญเท่านั้นด้วยเอาไปตกแต่งน้องแมว
คือจังหวะที่นั่งอยู่แล้วเห็นผู้โชคดีเดินมาแล้วแบบเขาบอกว่าได้กี่เหรียญอย่างเงี้ยพวกเราคำนวณกันแล้วว่าเราต้องซื้อโออิชิกี่ขวดถึงจะได้เหรียญเท่าเขา
เป็นไงบ้างครับ
น่าจะโอ้หลายขวดอยู่เหมือนกัน
อาจจะต้องแชร์กันกิน
พี่จูพี่มาร์ค
ครับผมครับ จูก็หลังจากที่ดูกิจกรรมที่เขาเล่นกันบนเวทีก็โหลดแอป OishiClub มาเลยครับ ได้ทั้งแบบว่าได้ทั้งลุ้นทั้งแรก
ผมนั่งข้างเขาผมเห็นอยู่ว่าเขานั่งโหลดเลยตอนที่แบบว่าเขา present กันอยู่
คือสกุยบอกว่าอยากได้ยานพาหนะสกุยบอกว่าอยากได้สกุยอยากได้ยานพาหนะ สกุยมีคู่แข่งแล้วครับตอนนี้ก็อยากได้ยานพาหนะเหมือนกันครับ
พี่มาไม่กลัวเหรอคะถ้าพี่ โหลดเยอะแล้วเขาอาจจะไม่คุยกับเราไง
ปกติเขาก็ไม่คุยกับผมนะ
ไม่
แล้วเขามีเพื่อน
จูมีแมวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนโกะอาจจะไว้ก่อน มาสิมาสิมาสิ
เอาหัวไวหัวไว
แล้วชอบ feature ไหนที่สุดลูก
ครับ จูยังไม่ได้ลองเล่นเลยตอนนี้เพิ่งโหลดแอปมาแต่เดี๋ยวเข้าคืนนี้กลับไปแล้วเดี๋ยวสะสม point เพราะวันนี้กินโออิชิไป3 ขวด ก็เดี๋ยวไปสแกนหลังฝาแล้วก็เดี๋ยวไปรับ point แล้วเดี๋ยวดูว่ามี feature ไหนที่เล่นบ้าง
ไม่แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าฝาของพี่อูสแกนไปแล้ว
เอาหมดเลยทุกฝา
อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
อย่างนั้นได้ใช่ไหมเราแอบสแกนไปก่อนได้เนาะ
ครับ เดี๋ยวเจอกัน
มา
ครับผมก็เอาก่อนอื่นยินดีกับโออิชิมากๆครับแล้วก็ยินดีกับน้องๆทั้ง4คนครับผมดีใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่ามี แอปของ OishiClub มีหลาย feature มากที่สำคัญเขาบอกว่าเมื่อกี้มีเราสามารถแลกบัตรซานิฟิกได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมสะสมแต้มกันเยอะๆครับไปแลกบัตรได้
ต้องรีบแล้วด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ใครไม่มีบัตรก็สามารถไปสแกนหลังฝาได้
ใช่ครับใช่แล้ว
ครับ
เนียนขายแบบเนียนๆครับผม
ครับ อ้าววินิสตางครับลูก
ครับก็ดีใจมากครับผมก็
เฮ้ยตายแล้ว
เลยเหรอ ถือมาทำไม
เป็นสายอุปกรณ์เหรอ
ไม่
ตายแล้ว
พูดเยอะ
รู้ก็รู้ว่า
เก่ง
ว่าผมรักโออิชิ
ผ่านแล้วมีคนสแกนยัง
ยังอาจจะยังไม่มีแต่เก็บไว้ที่นี่
ครับผมดีใจครับดีใจความจริงเคยร่วมงานกับโออิชิตั้งแต่ตอนเปิดตัวน้องๆปีที่แล้วครับผมก็ ปีนี้ก็เป็นอีกปีครับผมดีใจครับที่มีพี่สกายนี้มาเพิ่มด้วยแล้วก็เปิดตัวแอปวันนี้ครับผมก็เห็นเขาบอกว่ามีทั้งแรกเนาะแล้วก็มีให้ลุ้นด้วยครับผมทั้งสองอย่างเลยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปโหลดเนาะแล้วก็มาร่วมลุ้นกับทุกคนแล้วใช่ครับแล้วก็อย่างที่พี่มาร์คบอกบัตรซันปิดก็คือมีด้วยครับผมเผื่อใครซื้อไม่ทันนะก็เอาไปแลกได้
ครับผม
นี่ไงเราลองขอดูฝานี้สตางค์เราลองขอฝา
ไหนลองดูซิ
ขอได้ไหมให้
ขอได้ไหมเนี่ยถ้าเขาขอถ้าสตางค์ขอจะให้ไหม
ให้
ให้หน่อยแล้วกันให้หน่อยแล้วกัน คุณวินนี่ยังไง
ผมดีใจครับถือว่ามาหาพี่ๆแล้วก็มาหาน้องมาหาเชียร์โค้ชซะหน่อย พี่สกายทางนี้ด้วย ก็ดีใจที่ได้มาหาแล้วก็มาร่วมงานของโออิชิก็เป็นเกียรติมากครับก็ผมมาสายแรกของปีอยู่แล้ว
เฮ้ยดูออก
ผมมาสายของปีอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปแล้วเอาจริงป่ะผมกินโออิชิอยู่แล้ว ผมก็เนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็จะไปสแกนเอา point แล้วก็ไปแลกของซะหน่อยกะว่าจะแลกรถอ่ะ
เอ้า ก็ไปคู่แข่งเลย
ไม่แล้วปกติเขากินโออิชิเยอะจริงเพราะว่าแบบว่าทางโออิชิพี่ก้อยพี่เขาส่งโออิชิให้วินนี่อยู่แล้ว อันนี้ถือว่ามีแต้มต่อแล้วเนี่ย
ครับ
แต้มต่อ
ไม่ซื้อเอง
ก็บอกแล้ว
แล้วก็ไม่ได้รางวัลเขาอีก
มีแต่ได้กับได้
แล้วจะได้ซัมเมอร์ก็กินโออิชิอีก บอกเลย
เนี่ยกูรักโออิชิขนาดนี้
ก็ตอนนอนเขาไม่เอาหมอนหนุนนะเอาขวดหนุน
แล้วระหว่างโออิชิกับสตางค์นี่รักอะไรมากกว่า
นั่นน่ะสิ
คำตอบอยู่นี่
เขาตอบอยู่นี่เขาตอบอยู่นี่ไม่พูด
อันนี้
ไม่ใช่อะไรเขา
เลิกรัก
ว่าไงต่อว่าไงต่อยังไงต่อยังไงต่อ
เล่า moment วันนี้หน่อยกับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โหดีครับอากาศเย็นมากเลยครับวันนี้
ครับ
แล้วก็แบบว่าน้องๆพี่ๆทุกคนก็แบบว่า energy เต็มที่เนาะตอนตั้งแต่เล่นเกมก็สนุกครับวันนี้
ครับ
ครับผมรู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงกับพี่นานีครับ
รู้สึกตกใจครับอยู่ไม่มาอยู่ที่หน้าแล้ว เราไม่น่าสบตาเขาเลย แต่ก็ดีครับโห entertain มากวันนี้กิจกรรมคือสนุกมากๆเลยคือเรานั่งกันนี่คือแบบแล้วลมก็เย็นด้วย
ก็คือตอนแรกทำทรงหนึ่งงานจบได้อีกทรงหนึ่งอ่ะ ลมแรงมาก
ลมแรง เด็กๆครับฝากหน่อยตัวแทนหน่อยครับฝาก
ครับผมก็ฝากแคมเปญดีๆจากโออิชินะครับรู้สึกดีทุกทีที่มีแอปอะไรนะครับ
รู้สึกดี
ไล่ก่อนที่ตัดไม่ได้
เจมส์โฟร์กับสกายนานิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้สึกดีทุกทีที่มีแอป OishiClub ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับแอปพลิเคชันดีๆนะครับสามารถลุ้นสามารถแลกได้นะครับอย่าลืมโหลดแอป OishiClub กันเยอะๆ
ครับผม
เมื่อกี้เราถามสี่คนนั้นไปแล้วเรื่องตอนปิก
ครับ
หกคนนี้พร้อมแค่ไหนคะ
โอ้
ฝั่งอู๋บูมแข่งอะไรคะ
พี่บูมอูอาจจะไม่ให้ลงครับ
ทำไมคะทำไม
เพราะว่าเจ็บตัวทุกปีครับห่วง
เฮ้ย
เคยเห็นเขาตอนซ้อมปะ
ไม่
เฮ้ย
อูเห็นครับอูเห็นแบบ
วันเตะบอลคุณไม่ได้ไปวันเตะบอลผมไปผมเห็นฟอร์มเขา
ผมก็เห็นเหมือนกัน
เห็นอะไร
ผมดูคลิปเขาอยู่ไง
อ๋อ
รู้จักไหมว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วง
ฟอร์มเขาร้อนแรงมากเลย
ฟอร์มเขาดีเขาวิ่งอย่างเดียวเลย วิ่งเหมือนไม่ดูทางด้วยชนไป
สักพักหันไปอีกทีอ้าวไปโผล่ปฐมพยาบาลเจลประคบข้อเท้า
ครับ
ยังไงคะพี่
ก็เล่นกีฬาได้แต่ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ไม่คือเราดูแลตัวเองอย่างดีมาโดยตลอดครับถ้าแบบมันมีอะไรที่เราดูแลไม่ดีอาจจะต้องให้คนอื่นดูแล
แล้วเขาดูแลยัง
เขาไม่ค่อยดูแล
ตายแล้ว
อันเนี้ยห่างไปอยู่ห่างห่างห่างไป
ผมเป็นวินมอไซค์ของเขาเลยนะครับพี่
เฮ้ยโอ้โหนี่ไทยอินไหมเนี่ย ไทยอินไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คือเรื่องอะไร
ผมไม่ได้พูดถึงวิลเลนแนร์ไบเกอร์เลยนะผม
จริง
จะพูดคำนี้ออกมา
งั้นพูดหน่อย
ก็ฝากด้วยครับผมพี่วินอะไร ก็สตาร์ลิมปิกครับก็ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะสนุกกันมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเตรียมโชว์สุดพิเศษของพวกเราไปแล้วด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูพวกเราเล่นกีฬาแล้วก็ลูกๆพวกเราเล่นกีฬาเหมือนกันอาจจะมีบ้าง
จะมีโชว์แจสเปอร์ไหมคะมาครบวงไหม
โอ้ยต้องครบอยู่แล้ว
เขาบอกว่าสตาร์ลิมปิกนี่ก็คิวยังไม่ได้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่
ไม่มา
พี่มาครับ
มาครับว่าไงครับ
ก็เราสองคนลงวิ่งผลัดครับ
ครับผม
แล้วก็ผัดอะไรพี่ผัดไทยหรือว่าผัดน้ำมัน
ผัดซีอิ๊วอะไรอ่ะ
เราสองคนซ้อมไปแล้วซ้อมเป็นกีฬาแรก
กีฬาแรก
กีฬาแรก
เจอเมื่อวานอะไร
ผัดไทยไปลิเปีย
ดึกแล้วครับ
กีฬาแรก
ดึกมาหลายวันแล้ว
อากาศเย็นอากาศเย็น
อากาศเย็น
อ๋อก็เราซ้อมเป็นกีฬาแรกเลยใช่ไหม
ใช่กีฬาแรก
เราสองคนพร้อมมากครับผมพร้อมแข่งกีฬาแล้ว
ครับ
เพราะคู่แข่งคุณน่ากลัวมากคุณเฟิร์สกับคุณข้าวตังคุณน่ากลัวมาก
น่ากลัวเหรอครับ
ไม่ได้เรียกผมไม่ให้เป็นคู่แข่งครับเรียกว่าเป็นคู่ซ้อมเฉยๆ
กูเห็นตอนพี่ซ้อมคือแบบพี่ใครนะพี่เข้าตังเหรอที่วิ่งไปแล้วแล้วพี่เดินเดินอยู่คืออะไร
อ๋ออันนั้นเป็นเขาให้ซ้อมออกตัว พี่เก็บแรงไว้ตอนวิ่งจริง
อ๋อแล้วออกตัวแล้วเปิดตัวหรือยังครับ
เฮ้ย
ชอบ
เปิดตัวแล้วซีรีส์เรื่องใหม่ของผม
จัด
เรื่องอะไรครับ
คืนนี้วัน21วันเรามารักกันดูไหม
มาว่า 21 วันมันจะพอไหมคะลองหันหน้าดูว่า 21 วันมันจะพอไหม
พอครับ
ไม่ได้พอกับนี่เนี่ย โอเคโอเคเข้าใจ
อ่ะมินนี่สไตล์ค่ะ
ครับ
ฟอร์มดีนะคะตอนซ้อม
โอ้โห
ฟอร์มดีฟอร์มดีฟอร์มดีเมื่อไหร่เห็นผมเล่นคุณเห็นผมเล่นนี่
ครับใช่เลยแจ๋วเลยอ่ะแจ๋วเลย
แค่นี้เลยเหรอ
ครับ
โอเค พวกผมก็เล่นกีฬากันสองคนเตะฟุตบอลก็หวังว่าปีนี้จะนำชัยชนะมาสู่ทีมของพวกเราครับ
ใช่เพราะว่าเล่นมา2 ปีแล้วชนะทุกปีเลยอยากจะแพ้บ้างแต่มันไม่แพ้สักที
ใช่ซึ่งปีนี้เราจะส่งวินนี่ลงตลอดเวลา
ไม่เปลี่ยนออกเป็นโค้ชปีแรกเลย
ปีนี้กี่ลูกดีครับ
ไหวดิ
เฮ้ย
ไม่ไหวล่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะผมกินโออิชิ
เยี่ยมมาก
เลือก
เอาจริงนะสั่งมาจะหมดขวดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ดูหิวน้ำจริง
เดี๋ยวขวดสองให้นะ
ครับ
อ่ะสไตล์พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมครับวันที่ซ้อมกันวันนั้นอาจจะไม่ได้ไปใช่ไหมติดธุระอื่นครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันจริงก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็คิดว่าอยากเอาชัยชนะให้ปีให้ได้ของทีมให้ได้อีกปีหนึ่งครับผม
ว้าว
โอเคนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยังครับไม่ฝากทีนี้เลย
ไม่ฝากไปต่อ
ทำไมเขาฝากทุกคู่เราคู่นี้ไม่ฝาก
ไม่คือคุณไม่หาช่องลงอ่ะ อันนี้เขาเนียนกันหมดเลยเนี่ย
อินเดียนะ
เพื่อน
ครับผมนี่จับกล้องเลยนะกล้องจับจับกล้องกล้องจับ
โอ้โหแล้วจับจริงจับจริงด้วยแต่ละคนจับจริงด้วย
ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์ใหม่ของวินนี่ซังนะครับผมชื่อเรื่องว่า My Professional Boyfriend จีบจ่ายจบครับ
แล้วจีบยัง
อะไรนะครับจีบแล้วแต่ว่ายังไม่จบครับผม
แล้วจ่ายยัง น่าจะยังไม่จ่ายอยู่บิด
ไม่จ่ายค่าโออิชิ
แล้วจบยังตอนนี้จบยัง
จบแล้วจบแล้ว
ครับผม
อ่ะพี่วินนี่ไม่ฝากเหรอ
ครับฝาก My Professional Boyfriend ด้วยครับจีบใจจบครับผมก็ อีกสักพักหนึ่งเลยก็กำลังจะเริ่มถ่ายนะครับ ก็ฝากด้วยครับรับรองว่าเป็นพล็อตที่แปลกใหม่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสตางค์ในบทบาทแนวนี้เรียกได้ว่าพลิกบทบาทมาเลยผมก็เช่นกันผมก็จะได้กลายเป็นมาเฟียอย่างเต็มตัวแล้ว
ว้าวมาเฟีย
เอารู้ผมได้ปะล่ะมาเฟียฮ่องกง
ได้
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เฮ้ยวินนี่
นี่อยากเป็นอะไรเป็นได้
เป็นหมดเลยแต่วินนี่อย่าลืม โปรโมทไอ้ซีรีส์เรื่องนั้นนะที่ไปโป๊อยู่คอนปอนภูวิน
เอาแล้ว
ให้โลไง
ให้โลให้โลไปโป๊อยู่คอนปอนภูวิน อ๋อโอเคมาเอาใหม่ก่อน delay นิดหน่อยก็ฝากไฮโลด้วยครับผมก็ณที่นี้ผมกับอู๋อยู่คนละแก๊งนะครับแต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นรีเมคจากญี่ปุ่นรับรองว่าครบรสครบสีสันแน่นอน
ใช่เดี๋ยวมีพี่สกายนานี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
คิวล่ะคิวบอกว่า
ครับ
ให้เป็นเรื่องของ
การเลททันว่ายากแล้วเรื่องนี้ยากกว่าหรือเปล่า
เอาง่ายเอาง่ายยากกว่าคิวแจสเปอร์ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆอู๋ค่อนข้างสนิทกับผู้บริหารเขาคุยได้
หยุดอย่าลืมว่าไฮโลเขามีคุณที เดี๋ยวส่งคุณทีไปเคลียร์
โอเคนะคะ
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
คุณจอย